เมนูถัดไปนะครับ มาดูเรื่องของการ บันทึกขาย หน้าร้านนะครับ ที่จริงขายหน้าร้านก็คือเป็น ข้อมูลเดียวกับขายสดนะครับ เราสามารถเลือกบันทึกจากหน้าขายสด หรือว่าหน้าขายหน้าร้านก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียวกัน ขายหน้าร้านนี้ก็จะ อาจจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขาย เร็วขึ้นนิดนึงก็คือ สามารถจะคลิกเลือกรายการ จาก ปุ่มด้านซ้ายนะครับ แล้วก็คลิกตัวสินค้าได้เลยนะครับ มันก็จะโชว์รายการที่เราขายตรงนี้นะครับ ส่วน จำนวนก็จะ default เป็น 1 ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ เพิ่มจำนวนก็สามารถกดปุ่มตรงนี้เพิ่มได้ ตรงนี้เป็น 5 ชิ้นนะครับ ก็คลิกปุ๊บก็จะเป็นขาย 5 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีคำสั่ง ที่โชว์อยู่นะครับก็คืออย่างเช่นเขาบอกว่ากดดาวตามด้วยตัวเลขเป็นการเพิ่มจำนวนก็จะคล้ายๆกับตัวเพิ่มตรงนี้นะครับ แต่ว่าใช้วิธีการสั่งตรงนี้แทนก็คือสมมติกดดาว 50มา หรือเราไม่ต้องไปคลิกตรงนี้ถึง 50 ครั้ง เราใช้คำว่าดาว 50 ปุ๊บตัวเลขจะเป็น 50 เลยนะครับ แล้วก็ เลือกที่จะ คลิกได้เลยก็มา 50 ชิ้นนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วสมมติต้องการรับเงินนะครับ ก็ สามารถที่จะ พิมพ์บวกนะครับแล้วก็ตามด้วยยอดเงินที่รับอย่างเช่น บวก 1,000 นะครับ ก็บวก100,000อย่างนี้ก็คือการรับเงิน 1,000 บาทนะครับ Enter ก็จะมีบอกว่าเงินทอน 100 บาทนะครับ เสร็จแล้วอีกคำสั่งหนึ่งคือถ้ากด 0 Enter ปุ๊บจะเป็นการจัดเก็บนะครับ จะเป็นการจัดเก็บแล้วก็ พิมพ์ตัวใบเสร็จรับเงินได้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นลูกค้าเป็นหน้าร้านนะครับ เพราะว่าเราผูกค่า default ไว้ว่าถ้าเป็นหน้าขายสดเนี่ย ให้เป็นลูกค้าหน้าร้านนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนลูกค้าเป็น ลูกค้ารายอื่นตามที่ต้องการได้นะครับ เรามาดูว่า ถ้ากลับไปที่หน้าจอหลักก็คลิกตรง นะครับ ที่แฟ้มกิจการ ขายหน้าร้านนะครับเราผูกกับลูกค้าหน้าร้านไว้ก็คือเป็นค่า default เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดหน้าจอขายหน้าร้าน เขาก็จะผูกตัว ลูกค้าเป็นหน้าร้านให้เรานะครับ ตัวนี้ คือถ้าเกิดว่าขายแบบง่ายๆครับก็คือเราก็ทำอยู่แค่หน้าจอนี้หน้าจอเดียวแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะมีข้อมูลซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นเปลี่ยนลูกค้า เราก็มาคลิกรายละเอียดแล้วก็สามารถเปลี่ยนลูกค้าตรงนี้ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับหน้าเป็นหน้าขายสดนะฮะ หรือถ้าเกิดมีการรับเงิน ที่ไม่ใช่เงินสดก็มาคลิกตรงนี้เปลี่ยน เพิ่มการชำระเงินได้เหมือนกับหน้าขายสดนะครับ ก็มีการหักเงิน รายการเพิ่มรายการหักคล้ายๆหน้าก็คือเป็นข้อมูลหน้าขายสดนั่นแหละเพียงแต่ว่าหน้านี้ก็คือลด ขั้นตอน เพื่อการขายแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้ตัวปุ่มตรงนี้มันขึ้นมาจากไหนมันก็ขึ้นมาจาก ที่เรากำหนดในแฟ้มสินค้า นะครับ ก็คือมันก็จะโชว์กลุ่มก่อนนะครับกลุ่มตรงนี้นะ ถ้าในกลุ่มนี้มีอะไรนะครับก็จะโชว์เป็นตัวย่อยขึ้นมาเสร็จแล้วสินค้าก็ถ้าต้องการให้แสดงในหน้า POS นะครับก็คลิกว่าแสดงไว้ถ้าคลิกว่าไม่แสดงปุ๊บก็จะไม่แสดงในหน้าที่เป็นขายหน้าร้านนะครับ เนี่ยอันนี้คือกลุ่มนะคลิกด้านบนสีเทาๆคือกลุ่ม สีฟ้าๆนี่ก็คือตัวสินค้าที่อยู่ภายใต้กลุ่มที่เราคลิกนะครับ คราวนี้มันจะมีตัวจัดเตรียมอันนี้คืออะไรนะฮะ จัดเตรียม เดี๋ยวผมดึงเอกสาร รายการนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อกี้เราทำรายการ900 บาทตัวนี้ โอเคครับเมื่อกี้อาจจะ งงๆนิดนึงกับการจัดเตรียมนะฮะ จัดเตรียมตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรา พิมพ์ใบหยิบสินค้านะครับกรณีที่เรา อาจจะขายหน้าร้านแล้วก็พิมพ์ใบเบิกหรือใบหยิบสินค้าให้พนักงานไปหยิบของนะครับ โดยในใบเบิกก็จะบอกว่าสินค้าอยู่ตรงไหนนะครับจะได้ไปหยิบง่ายๆคราวนี้ที่มันไม่แสดงก็เพราะว่า ถ้ารายการไหนมีการรับเงินเรียบร้อยแล้วก็จะไม่โชว์ในการ พิมพ์ใบเบิกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองขายขึ้นมาอีกหนึ่งรายการนะครับ ขายขึ้นมา โอเคผมขายมา115 บาทนะครับแต่ว่าผมยังไม่รับเงินนะครับผมกดบันทึกไปก่อน เปิดเอกสารกลับมา ถ้าเรายังไม่รับเงินเนี่ยถ้าเกิดเราค้นหาดูนะครับ สถานะจะโชว์ว่า ยังค้างอยู่ยังไม่รับเงินจะขึ้นเป็นตัวแดงๆนะครับ หมายความว่าตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเราสามารถดึง มาพิมพ์ใบเบิกได้นะครับอย่างเช่นถ้าพิมพ์ทุกรายการก็คลิกถูกตรงนี้ แล้วก็กดพิมพ์ใบเบิก มันจะโชว์เป็นใบเบิกสินค้าเพื่อไปหยิบของนะครับ พอหยิบของมาเสร็จปุ๊บ เราก็มา ยืนยันการรับเงินอีกทีหนึ่งนะครับ การจัดเตรียมก็คืออาจจะพิมพ์ทีละบางส่วนก็ได้อย่างเช่น3ใบนี้เอาไปเบิกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอีกชุดหนึ่งอาจจะให้พนักงานอีกคนหนึ่งไปเบิกนะครับ ก็สามารถเลือกพิมพ์ได้ ในแต่ละรายการ เมื่อของพร้อมส่งปุ๊บเราก็ มาทำการรับเงินนะครับ ก็กด บวก200รับเงินมา200นะครับทอน85 บาทแล้วกดเซฟ ก็พิมพ์เป็น ใบเสร็จมานะครับ ตัว ค้นหาก็จะรายการค้าง ก็จะหายไปไม่มีรายการค้างเพราะว่าเรารับเงินแล้ว ที่มันโชว์ว่าเฉพาะรายการค้างก็คือรายการที่ยังไม่รับเงินนะครับถ้าแสดงทั้งหมดก็จะโชว์รายการทั้งหมด ก็จะมียอดชำระเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถ้าค้างก็คือยังไม่รับเงินนะครับ